สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูว่าซูซี่ทานอะไรนะคะ เดี๋ยวซูซี่ทานสลัดค่ะ จะมีนะคะ สลัดมีกุ้ง มีผัก lettuce นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ radish แล้วก็ new potato เป็นมันฝรั่งลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็มีกุ้งสำเร็จรูปแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยก็มี peppers พริกหวานนะคะ แล้วก็ spring onion ก็คือต้นหอมนะคะ แล้วก็แตงกวา ที่รักทำให้นะคะ ที่รักทำให้แถมด้วยนะคะ ที่รักนี่รู้ใจค่ะ แถมมีพริกมาให้ด้วยนะคะ เพราะรู้ว่าคนไทยชอบพริก กินทุกอย่าง